หาทางสงบใจ
เดี๋ยวผมเอาโทรศัพท์พี่ไปชาร์จก่อนนะ
ลงไป
ไม่รู้ที่ชาร์จอยู่กับใคร
เดี๋ยวเอาของต้นยืมก่อน
ได้
ดังคุณพระองค์นั้นทิ้งของบัตร
กุดแท้แน่ชัดตัดใจ
ขอบวช
หาที่ ดี
บวชให้พ่อแม่ ให้แด่ผู้มีพระคุณ ที่ป่านา ทำบุญขอ ขอบคุณบวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามโบสใช่บวชนี้ใคร พึ่งพระไตรเพื่อความสุขล้ำ บวชพระและดีไม่มีเรื่องบุญ ให้บุญสุขใจ ท่องสวดมนต์ไปให้บุญคุ้มงาม บวชพระแล้วได้เป็นหลวงพ่อ
หลวงพี่
สบายดีขอบวชประจำแม้มีบุญนำบวชเป็นพระสิ้นขี เฮ้ย90หลวงพ่อผมจะไปหาหลวงพ่อ
ต้องบวชเป็น หลวงพ่อออสเนี่ยพระอาจารย์ออสเนี่ย
อาจารย์ออสกระตุก
ตะกรุด
ไอ้เท่งน้อยไอ้จอยโชว์ไอ้ลูกมึงไม่ต้องมาขึ้นหน้าจอไอ้เหี้ยตัวหนังสือมันเล็ก มึงขึ้นตัวหนังสือเดียวมันจะได้ใหญ่ๆเหี้ยแต่ตาไม่ดี
บอกข้างล่างสิ
บวชให้
ลูกเต็มจอเลยเหี้ย
ให้แต่ผู้มีพระคุณ
พี่ป้า ทำบุญ
บวชยกบุญให้
อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามโบสใช่บวชนี้ เมียบวชพึ่งพระไตรเพื่อความสุขล้ำ
บวชพระและดีไม่มีเรื่องบุญ ได้บุญสุขใจ
ลูกยอมสวดมนต์ไป
ได้บุญครอบงำ
บวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่ถ้าสบายดีให้บวชประจำแม้มีบุญนำบวชเป็นหลวงพ่อ เลยพระอาจารย์พง พุทธพุทธ
เอาเพลงที่ชอบเลยคนละเพลง
โอ้เหมือนอาจารย์ไพพจน์เลยเป๊ะเลย
พี่น้องเอาเพลงที่ชอบ
เอาลูกออกบ้างมันตัวสูงเลย
ตัวหนังสือก็เท่าเดิม
เต็ม
อย่าไปมองรูปสิโอ้ดี
ไอ้คำว่าเท่งน้อยเอาออกไปบ้างก็ได้มันเยอะมัน3-4เท่ง
โอ้ยมันมีโซเชียลมันโซเชียล
เมื่อวานก็บอกไอ้เม้งดีแล้ว
ไอ้ตัวเหม็งทำไมอ่ะ
เขาจัดคอนเสิร์ตไง เขาเอารูปเขาขึ้น เอารูปโหน่งขึ้นแล้วก็รูปดาราคนขึ้น แล้วก็รูปนักดนตรีกับเขาเต็มเลย
วงเขา
หน้ากูเหลือแค่นี้ กูเลยถามว่าเพื่ออะไร เอาอะไรเอารูปนักดนตรีขึ้นด้วยใครรู้จักนักดนตรีมึงว่าไอ้เม้ง
โอเค
แต่ก็ขึ้นก็ดีเนาะมันจะได้มีงานมีอะไรด้วย
โอ้ พิษรักพิโลก
โอ้เพลงนี้ก็ไอ้หลุยเลย
กูร้องดีกว่า
พี่หลุยนี่มาไอ้นี่ต้องพี่หลุย
พี่หยองร้องพี่หยองร้อง พี่นี่ก็หัวหน้าเก่าเขาไง
ร้องเพราะว่า
เข็มขัดพี่หยองนี่แท้ไปเลย
นะ ซื้อโบเบ้ไอ้สัตว์
เป็นตลกคนเดียวที่แต่งตัววัยรุ่นพี่หยอง เหมือนพี่สุเทพศรีใสเลยพี่หยองแต่งตัวนะ ถ้าเขาแต่งจริงเขาแต่งแบบหล่อกว่านี้ จะกลับมาแล้วเหรอ
ยัง
จะได้เลิก
อยากเขามาเพิ่ม
เพิ่งมาเลยนะนี่ออกจากบ้านเช้าเลย
พี่จอดแพ
ผมมือนะครับ
คอย แม่สาวน้อยในตาสีโส ริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโลกโชคไม่ช่วยคนสวยไม่มา ฝนตกพรำพรำหนาวไอ้น้ำจับเนื้อไหลบ่า แอบอิงศพผักตบชวาเสียงขลุ่ยผิวมาจากลำน้ำยม สวรรค์คงสา บาปคงซ้ำข้อกรรมของพี่ พี่คอยน้องจนถึงตีสี่ไม่เห็นมีสาวในตากลม ฝนตกจนซาเจ้าไม่มาช้ำเหลือจะคมน้ำตาข้าหลั่งลงลำน้ำยม หนาวฝนหนาวลมใต้ลมท้องฟ้า ชะเง้อเกอชะเง้อคอยชะงอย มองโอ
ยอง คิดถึงน้องบ้างหรือเปล่า
โอ้ละเนอไม่เจอแม้แต่เพียงเงา ไม่อยากจะแบกรักเรา กลับไปให้เขา นินทา
อาจารย์ออสช่วยที เพราะสี พุทธชินราชช่วยดลใจ เป็นใหญ่สว่างส่งเนื้อเย็นมาเป็นควันตา เชิญเลยครับเชิญข้างในครับ
หนาวเหน็บเจ็บใจ คื
เขามาสักมือ
นรอไปรักไม่คอยท่า อยากกูร้องให้ก้องโลกาให้เขารู้ว่า แก้วตา หลอกลวง
พี่หยองเป็นคนเสียงดีนะ แต่ก่อนพี่หยองจะเป็นคนร้องเพลงคล่อมจังหวะเดี๋ยวนี้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้วจริงๆเสียงแกดี พี่หยองเป็นนักร้องเก่าหรือเปล่าสมัยก่อน
เคยเป็นนักร้องประกวด
อ้าวทีโพพวกเรา
พี่โบ
นี่ท่อนฮุกนะท่อนฮุกนะ
หลวงพ่อช่วยที
อ๋อท่อนสูงมีท่อนเดียวเนี่ย
หลวงพ่อช่วยพี่เถิดพ่อสี พุทธชินรา
อยากเจอคนไลฟ์สดเนี่ยเสียงมันจะดีแค่ไหนวะ
ชช่วยดลใจ เป็นใหญ่สว่าง
สักเพลงก่อนกลับได้ไหม
ส่งเนื้อเย็นมาเป็นขวัญตา
หนาวเหน็บเจ็บใจ
เหน็บเจ็บใจ คืนรอไปรักไม่คอยท่า
กะร้องข้ามเลย
อยากโห่ร้องให้ก้องโลกาให้เขารู้ว่า แก้วตา หลอกลวง
โอ้ดีใจกับนุ้ยด้วยนะดีใจกับทุกๆคนด้วย ดีใจกับทุกคนนะ ได้บุญกันทั่วหน้า ไอ้เสียงปรบมือไม่เอาดีกว่าไอ้เนี้ยเขาปรบข้างนอกเลย มึงไปใส่เสียงปรบมือ รอทั้งปีสอนชัย
ไม่เอาใจยากเหลือเกิน
สดใสก็ได้ใครก็ได้เพราะเสียงผมดี เอาเจ้าภาพมาด้วยดิ มันขอเพลงแล้วมันไม่มาร้อง เมธามา
ร้องเลยพี่โหน่งร้องพี่หยอง
เอาพี่เต๋าดี พี่เต๋าเต๋าติงตองเอาสปุกนิกปาปยองกุ๊กกุ๊กสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโคตรซิ่งโคตรซิ่งโคตรแซ่บ ไกล ไป ตั้งนานลงรอวันคอยเจ้านั้นคืนทุ่งขาเป็นอะไรเนี่ย ลงเพลินเมืองกรุงลงความรุ่งเรืองเมืองฟ้า ไผ่ไปลงกินยวนยาว ลืมรักเก่าเอาไว้ ทิ้งมาทิ้งไรหนีไปไม่ย้อนพระมาให้ ปิดเพลง
นิมนต์นิมนต์นี่นิมนต์
นิมนต์พระเลยครับ ได้ท่อนเดียวเอง ทิ้งนาทิ้งไรทิ้งไม่เลยกูเนี่ย
หนงนิมนต์หลวงพ่อหนงนิมนต์หลวงพ่อก่อนนิม
นิมนต์หลวงพ่อครับ
นิมนต์กราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับ
ร้องให้จบได้เลยหลวงพ่อ
หลวงพ่อไม่ว่าหลวงพ่อไม่ว่า
แล้วหลวงพ่ออ๋อหลวงพ่อนั่งฉันน้ำปานะ
เหมือนพระเหมือนหลวงพ่อบอกพอแล้วหนง
หลวงพ่อโดเรมอน
เลยมัน พระสึกแล้ว พระวันนี้สมบูรณ์ทุกองค์
เป็นพระองค์เดียวที่ใช้จีวร4 เมตร เชิญหลวงพ่อ
เอาแม้กระทั่งพระ
ไม่เป็นไรไม่เดี๋ยวให้จัดการเรื่องนี้ก่อนนะเพราะว่า
บ้าพี่อันเลยฉันผ่านฉันพระฉัน
กราบพระมงคล เพลง101ทำอะไรฮะ ดี
จะให้เสือร้องก่อนไหม
ไม่ลอยไปดิไม่ลอยอ่ะ
สวดเลยหรือเปล่าครับหลวงพ่อหรือว่ายัง ฮะ สวดเลยใช่ไหมฮะ หลวงพ่อเป็นคนตัดสินทุกอย่างเลย ไม่ผมก็ถามไม่เฉย เดี๋ยวหลวงพ่อสวดเลยนะ
มีไม้ปะโอเค
เลยพี่บอกกลับก่อนนะ
คุณมากพี่หนุ่ม
ไปทำงานโอเค
เดี๋ยวสิกินอะไรก่อนดิ
ฮะ
กินอะไรก่อนเข้าไป
กินอะไรก่อนแล้วค่อยไป มึงดูที่โต๊ะดิ
เดี๋ยวให้หลวงพ่อฉันก่อนสิแล้วเราก็กิน
เอ้าเราหิวทำไมต้องให้พระฉันก่อนอ่ะทำไม
เอาหลวงพ่อ
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อแม่ของพระใหม่มานั่ง ด้านหน้า
ครับป้อมอยู่ไหนมาเร็ว ป้อมเร็ว
พ่อแม่พระใหม่ มาด้านหน้า นั่งที่โต๊ะด้านหลังพระ
เฮ้ยใคร เนี่ยฝากไว้หน่อยดิ
นั่งที่โต๊ะเนี่ยโต๊ะข้างหลังอ่ะ
ขอหน่อย ค่อยๆนะ อ๋อได้